สามีของลูกเนี่ยเป็นลูกชายเศรษฐีที่ดินสมัยเขาเด็กๆในขณะเป็นลูกชายเศรษฐีที่ดินนะสมัยเขาเด็กๆหลังจากเลิกเรียนก็ต้องไปดูการชนไก่ที่บ้านแถวบ้านบ่อยๆท,ทั้งที่คุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นคนเข้าวัดเข้าใจบุญบาปจะคอยห้ามเสมอว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี และการทำอย่างนี้จะทำให้เสียการเรียนแต่สามีของลูกยังไปยังไปเพราะชอบดูชอบเชียร์ด้วความสนุกเมามันสะใจแบบเด็กวัยรุ่นทั่วไปที่มีความสนใจเรื่องบางเรื่องที่ตนชอบเป็นพิเศษพอโตขึ้นก็ได้สมัครเข้ารับราชการทหาร ซึ่งทหารทุกคนจะต้องฝึกศิลปะการต่อสู้ป้องกงันตัวหลายอย่างเช่นยิงปืนขี่มา้าและใน่นอนที่สุดคือต่อยมวยดังนั้นในค่าทหารจึงมีข่ายมวยไว้ซ้อมแข่งขันชกและซ้อมฝีมือไว้เพื่อเตรียมการออกรบดังนั้นทุกวันพุธเราทหารจากกองพันต่างๆ จะต้องสองคู่ชกลงมาท้าปรองหัดปรองหมัดและเชียร์กันอย่างสนันวันไหวซึ่งสามเองลูกก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นเขาเป็นนักมวยสมัครเล่นเคยขึ้นเวทีชกที่งานวันสมัยงานวัดสมัยหนุ่มๆซึ่งตอนนั้นลูกได้ไปดูเขาชกรู้สึกว่าเขาเท่มากอืม เขาคงรู้ว่ามีสาวๆเชียร์อยู่จึงร,าราา่ายรำท่าไหว้ครูโชวลีลาเต็มที่เขาบอกว่าการต่อยมวยสนุกกว่าการเต้นลําซสอีกจากนั้นเขาก็เข้าไปชกเข้าชกที่ท่าแมนมาดมั่นสุดๆเพราะล่ามีสาวๆเชียร์เขาอยู่และหลังจากลงเวทีนี่เองลูกกับเขาก็ได้ไปมาหาสู่กันเรื่อยมา ประมาณห้าเดือนเขาจึงยกขันหมากมาสู่ขอลูกก็โอเคตกลงทีแต่งงานจนมีลูกห้าคนแม้มีลูกแล้วเขาก็ยังสอนลูกๆทุกคนให้รู้จักการต่อยมวยตั้งแต่อ้อนแต่ออกก็าหาหนวมให้คนละคู่มีกระสอบทรายแขวนไว้ที่บ้านเอาไว้ให้ฝึกซ้อมลูกหาคนผู้หญิงกี่คนจะน่ย ผู้หญิงสามผู้ชายสองเขามีนวมไว้ให้ลูกทุกคนไม่ว่าชายหรือหญิงแล้วพ่อก็จะสอนลูกๆว่าอย่าทะเลาะก,กันนะลุงนะให้พูดกันดีๆแต่ถ้าจำเป็นต้งองทะเลาะกันแล้วก็เอานวมไปคนละคู่ต่อยก,กันจนกว่าจะรู้แพ้รู้ชนะให้มันเป็นเรื่องเวลาไปเลยทุกวันพุธจะยกขยงลูกไปเชียร์มวยข้างเวที เรียกว่าออกท้าออกทางเชียตะโกนมวยกันอย่างสุดฤทิ์ติดขอบสังเวียนกันเลยโดยให้ลูกเดิมพันกันว่าจะเชียร์ฝ่ายไหนถ้าใครเชียร์ฝ่ายไหนแล้วฝ่ายนั้นเกิดแพ้คนเชียร์ฝ่ายแพ้นั้นจะต้องมีหน้าที่ไปรดน้ำผักสวนครัวในวันรุ่งขึ้นส่วนตัวลูกเองมีฐานะเป็นภรรยาทหาร มีความเป็นอยู่แบบสังคมเกษตรกรรมแต่ข้ายทหารจะมีการเลี้ยงมา้าแข่งมา้าลูกก็เลยหันมายึดอาชีพผสมพันธ์ม้าขายและยังมีม้าของตัวเองเลี้ยงไว้สําหรับแข่งอีกด้วยชื่อเจ้าทวีคูณซึ่งในค่ายทหารจะมีการจัดแข่งม้าทุกวันอาทิตย์ในแต่ละวันจะต้องให้มันซ้อมมาถึงเวลาแข่งคนในครอบครัวก็จะไปลุ้นกัน จะไปเชียร์กันแต่หลังจากแข่งแพ้แล้วจึงขายให้คนอื่นไปแต่ลูกก็ยังผสมพันธุ์ม้าขายอยู่อย่างนี้ต่ออีกห้าปีจึงเลิกเพราะผสมจนม้าตายแล้วก็หันมาเลี้ยงลูกหมูขายต่อมาก็เลิกก็เปลี่ยนอีกเพราะหมูตายถูกต้องจ้ะเปลี่ยนมาทำอาชีพผสม วัวถูกต้องอยะผสมพันธวัวเอาลูกวัวมาขายจนกระทั่งเลิกอาชีพเพราะเพราะมาดูดีเอมซี <c oughs> ลูกจึงหกักดิบเลิกอาชีพพวกนี้ทั้งหมดเพราะกลัวบาปและห้ามไม่ให้ลูกทุกๆคนหันมาทำอาชีพพวกนี้อีกเลยจึงได้ส่งเสริมให้ลูกสาวคนที่สมและห คนที่สามและคนที่ห้าลงทุนเปิดร้านกาแฟซึ่งเป็นจังหวะที่พวกเขาได้รับยื่นข้อเสนอจากเจ้าของที่ที่เปิดเป็นร้านกาแฟเดิมว่าจะยกที่ให้เช่าขายสิบปีเพราะว่าเจ้าของที่เดิมอะทำแล้วมันเจ๊งลูกสาวลูกจึงได้ลงทุนทำร้านใหม่ทันทีเลยที่เขาเช่าต่อเซ้งต่อเจ็ดแสนบาทพอเปิดขายมาแรกขายดีมากเป็นเทน้ำเทท่า จนเจ้าของที่มาทวงขอที่คืนซึ่งณานนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้ค่ะแม่ของลูกจะเป็นหญิงไทยใจนักเลงที่สวยมากอตอนมีชีวิตอยู่ชอบเล่นการพนันพื้นบ้านชนิดหนึ่งเรียกว่าโบกสระโอบอ,บอยไม้กอไก่โบกโดยมีอุปกรณ์การเล่นคือหนึ่งเม็ดมาขาม2สองเม็ด น้ำาผาซีกก็จะได้สี่ซีกสองกระป๋องแป้งเม็ดบางทีก็ใช้กระบอกไม้ไผ่แทนได้พิธีเล่นจะเอาเม็ดมะขามซีกทั้งสี่ซีกใส่ลงไปในกระป๋องแป้งเม็ดจับขึ้นเขยา่าแล้วก็เทความลงซึ่งคนเล่นก็จะมามุงล้องมวงกันวางเงินและเลือกกันว่าใครจะแทงคู่หรือแทงขี้ โดยดูยจากเม็ดมะขามที่ออกมาว่าความหรึงหงายด้วยจำนวนคู่หรือขี่ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกมากแม่ของลูกเล่นขึ้นมากได้เงินเป็นกอบเป็นกรรมจนตั้งตัวได้แม่เล่าให้ฟังว่าโดยเฉพาะตอนตั้งท้องลูกก,ก่อนจะโบกแม่จะเอามือแตะท้อง แล้วบอกลูกในท้องก่อนวางเงินแทงว่าลูกเอ้ยลูกช่วยแม่ด้วยแม่ยังไม่มีนาให้ทำเลย oh. นี่ผืนใหญ่กว่าเสื้อผ้าเออปรากฏว่าอัศจรรย์มากแม่แทงถูกได้เงินเป็นจำนวนมาก <Okay. S 1> เลยเอาไปซื้อที่ oh. แม่เลยเอาใหญ่เล่นโบกเป็นอาชีพโ oh. <laughs> บกไปโบกมาอยี้เรื่อย <laughs> ๆขยับขยำ แต่มีเคล็ดลับอยู่ว่าพอแทงทีไรก็จะต้องแตะท้องบอกลูกในท้องแล้วก็บอกว่าลูกเอ้ยแม่มีนาแล้วแต่แม่ยังไม่มีที่อยู่อยพอบอกอย่างนี้ทีทไรกระแทงถูกทุกท,กทีสรุปแล้วบ้านและที่ดินที่มีอยู่ตอนนี้แม่ซื้อได้จากเงินการันดาลที่แม่เล่นได้ทั้งหมดโดยเหตุนี้หลังจากลูกคนนี้คลอดออกมาแม่จึงตั้งชื่อลูกว่ากระป๋องมาจากกระป๋องใส่เงิน นิสัยแม่นักเลงมากจะไม่ยอมให้ใครโกงเลยหากใครโกงแม่จะกระโดดอามือโหนกิ่งไม้เอาเท้ายันปึกไปเลยขนาดโจรที่คิดจะมาป,ปล้นบ้านท่านโจนเขย,ยังต้องค่อยๆย,ย่องเพราะท่านได้ยินเสียงไม่ชอบมาพากลตอนกลางคืนรู้เลยว่าเสียงเดินอย่างนี้นี่ขนาดย่องเบาขนั้นไหน ก็รู้ว่านี่โจรพอท่านรู้เป็นโจรปั๊บท่านก็นเลยทักทายโจรอย่างอาหารไม่กลัวแล้วก็ถามคําแรกว่ากินข่าวยังกินข่าวกินปลาหรือยัง,ยงโจรทําไงอ่ะบอกยังบ <laughs> <laughs> อกเองั้นเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว <laughs> แล้วก็เลยไปเตรียมอาหารแล้วก็ชวนจนนั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็คุยกัน <laughs> คุยไปคุยมาจนโจรงงแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเลย <S <S แม้แต่กินข้าวยังกินไม่ถูกแล้วก็สารภาพมาว่าตั้งใจจะมาปล้นบ้านนี้นะแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจหมดอารมณ์เลยไม่ต้องปล้อนเองินท่านจากไปด้วไว74ปีส่วนคุณพ่อของลูกเสียชีวิตเพราะเป็นมะเร็งที่อันดะเมื่ออยู่ได้75ปี หลังจากคุณแม่และคุณพ่อตายแล้วบ้านท่านอยู่ก็กลายเป็นบ้านร้างไม่มีใครอยู่ไม่มีใครปายุทธ์ไม่มีใครกล้าเดินผ่านเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคนมักจะเห็นผู้หญิงผมยาว สาวสวยมานั่งอยู่หน้าบ้านคอยกวักมือเรียกคนที่เห็นให้เข้าไปหาส่วนบ้างลูกยึดหลังอีกหลังที่อยู่ติดกันบางทีก็มีเสียงแกแ้มไอและลากก้าอีเหมือนมีคนอยู่ในบ้านแต่พอเปิดเข้าไปแล้วมองไม่เห็นใครและยิ่งไปกว่านั้นสะน้าที่อยู่ในบริเวณบ้านจะไม่มีใครกล้ามาขโมยจับปลาตอนกลางคืน พราะมีคนเห็นคนสูงขาวปรากฏขึ้นมาในบริเวณสวนสะน้ำจนล่ำเลยสงสัยกันว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ลูกที่ตายไปแล้วหรือเปล่าต่างลูกเคยบวชถึง16บหกพรรษาเป็นคนใจบุญมากมากชอบทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเดินจงกรมไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าทุกวันพระจะถือศีลแปดและนีมือนพระมเทศที่บ้านเป็นประจำ แล้วก็จะไปปาประกาศที่ชาวบ้านในหมู่บ้านมาฟังทำที่บ้านเป็นจํานวนมากแล้วจะมีพานตั้งไว้เพื่อให้ทุกคนได้ทําบุญคุณตาสร้างวัดวาอารามสร้างพระยกที่ทํทสาธารณประโยชน์มากมายเช่นสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลสร้างศาลาว่าการอำเภอแต่สุดท้ายด้วยวิยชาาคุณตาก็จากพวกเราไป้ดยวัยแปดสิบห้าปีลูกสาวคนที่สองลูกเกือบตายหลายครั้งวันแรกที่คลอด สายสะดือที่ผูกไว้ลุดออกมาทำเลือดออกจากสายสะดือจนตัวซีดซึ่งถ้าไม่มีใครเห็นตอนนั้นก็คงไม่รอดส่วนครั้งที่สองตอนลูกสาวอายุสามปีว <c oughs> ิ่งซนอยู่บนชั้นสองวิ่งอีท่าไหนไม่ทราบพลัดตกลงมาชั้นล่างหัวไปเสียบกับปีบะมันกัดติดตาเป็นปากเฉลามไว้ ทำให้มีแผลเป็นกลางกระหม่อมมาจน,มนกระทั่งปัจจุบันลูกสาวลูกยังเป็นคนกินอะไรลําบากตั้งแต่เด็กเ,กเพราะกินก็ไปแล้วอาหารมักจะลงคองน้อยทําให้ไอสําลักจอนกินอะไรได้ยากซึ่งปัจจุบันยังไม่หายแต่ตอนเด็กๆมีผลกระทบมากคือทําให้เขาตัวผอมเหมือนเด็กเป็นตาลขโมยลูกจังซ,ซื้อซื้อยาและแก้ตาลขโมยยากกามานอ้วนพีมาให้กิน อาลูกสาวกินไหมกินกินขนาดไหนหมดขวดหมดขวดถูกต้องจ้ะปราก็ว่าตัวแดงอ่อนไปทั้งตัวเลยลูกยังใช้วิธีถอนพิษแบบโบราณเอาเข้าไปฝังในดินทรายขุดหลุมเอาตัวกลบเอาทรายปิดเหลือแต่จมูกไว้หายใจเพื่อให้ดินดูดพิษออกจึงทำให้รอดมาได้ทุกวันนี้แต่ท่าน เขาโตขึ้นได้ขอมาช่วยงานทีวัดได้ไปกราบลาพ่อแม่พี่น้องญาติญาติทุกคนญาติญาติต่างดีใจว่าไปเถอะรีบๆไปซะให้ศรีในพรานำนูเอชัยส่งเสริมและกระจายเป็นอย่างดีว่าให้รีบไปอยู่วัดซะแล้อย่างที่หลังจากที่ลูกสาวคนนี้มาอยู่วัดแล้วก็ได้ทำนาติกลายมิตให้กับที่บ้านอย่างต่อเนื่องคำถาม บุปกรรมใดสามีของลูกต้องมาผัวพันกับเรื่องการชกมวยเชียมวยตีไก่แข่งมา้าสามีของลูกจะต้องรับวิบากกรรมเหล่านี้อย่างไรคะแต่ว่าปัจจุบันสามีได้เลิกหมดแล้วนะหรือแต่เลี้ยงไก่ชนไว้ดูเล่นโ <c oughs> ดยอยกให้มันอยู่คนละสุมการเลี้ยงไก่ชนไว้ดูเล่นจะบาปหรือเปล่า บุพกรรมใดทำให้ลูกต้องมาพบรักที่สนามมวยและการที่ลูกผสมพันสัตว์และเอาลูกมันมาขายโดยเฉพาะผสมพันธ์ม้าลูกจะต้องรับวิบากกรรมอย่างไรและมีวิธีแก้ไขอย่างไรคะบุพกรรมใดทำให้ลูกสาวทั้งสองคนโดนเอาที่ที่ลงทุนทำร้านกาแฟคืนทั้งทั้งที่กระทำถูกต้องทุกอย่างครัน้นจะฟ้องร้องก็กลัวกฎแห่งกรรมจะคืนเข้าไปก็ไม่ถูกต้องควรจะทำอย่างไรดีคะ ปรกรมใดที่แม่ลูกต,ตั้งตัวได้จากการมนันทําไมมีรวยจากทางอื่นและตอนที่แม่สก,กิดบอกลูกขณะลูกอยู่ในท้องนะลูกรู้สึกอย่างไรลูกได้ช่วยแม่รวยจริงหรือไม่ทําไมแม่ถึงใจนักเลงไม่กลัวขโมยที่ขึ้นบ้านและโจรก็ไม่กล้ามาปล้นบ้านแม่และพ่อของลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนได้รับบุญที่อุทิศไหมมีอะไรอยากฝากบอกบ้างคะ บ้านทั้งสองหลังรวมทั้งสะนะ้ำมีอะไรสิงอยู่จริงหรือไม่คุณตายอย่างลูกพ่อแม่สามีสี่คนเลยตายแลว้วไปอยู่ที่ไหนได้รับบุญที่อุทิศไหมคะบุพประมใดทําให้สายตะดือลูกสาวหลุดตกบ้านจนหัวไปเสียบกับปี๊บน้ำมันกา๊าซทำไมถึงแพ้ยาจนตัวแดงต้องนําไปฝังและอสํสำรักจนกินข้าวไม่ค่อยได้มาจนกระทั่งปัจจุบันแล้วต้องแก้ไขวิบากกรรมนี้อย่างไรคะ ทำไมการเข้าวัดของลูกสาวคนที่สองจึงสะดวกโยทินแบบมากๆนอกจากจะญาติเห็นด้วยแล้วยังอวยพรให้อวาดอีกด้วยลูกสาวคนที่สองได้สร้างบารมีกับหมูค่คณะมาในรูปแบบใด <c oughs> เคยเข้าถึงธรรมกายไหมคะมีหน้าที่อะไรคะ <c oughs> ลูกสาวมีเพื่อนสนิทอีกสองคนที่สร้างบารมีด้วยกันมาเขาทั้งสามทำหน้าที่คล้ายๆกันเขาสร้างเหตุด้วยกันมาอย่างไรคะ ที่ได้มาทำงานร่วมกันเป็นสิปีแล้วคุณอาชันเคยสร้างบารมีร่วมกันมากับลูกสาวคนที่สองและเพื่อนสนิทสองคนนี้อย่างไรคะตั้งแต่อยู่แก่ปทอนจนปัจจุบันสิบกว่าปีแล้วก็ยังมาทำงานร่วมกันอยู่ในทีมด้วยกันอีกคะ่ะลูกและครอบครัวเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาใหม่คะหลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมาาทแล้วก็นำมาเล่าฟังเป็นนิยายปรยมประราจา สามัยลูกในอดีคบคนผ่านจึงมีเชื่อชอบสิ่งเหล่านี้คือชกมวยตีไก่แข่งมวยเชียร์มวยและสิ่งแวดล้อมก็เป็นอย่างนี้ด้วยวิบากกรรมจะทําให้ไปอยู่ในวงจรนี้อีกและจะทําให้เจ็บไข้ได้ป่วยเช่นแข่งม้าก,ก็จะเป็นโรคหอบหืดตีไก่ก็จะทําให้มีโรคภัยและประสบอุบัติเหตุให้เจ็บป่วยเชียร์มวยก็จะทําให้เราอนุโมทนาบาปเป็นเหตุให้ถูกชกต่อยทําร้ายได้เหตุต่างๆ ชกมวยก็จะทําให้ประยูนในมูอของผู้ที่ชอบใช้กําลังในการตัดสินใจหรือหมู่นักเลงซึ่งเสียง,งต่การก่อเวรยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้าแม้ปัจจุบันจะเลิกเลี้ยงชนไก่ไอ้เลิกชนไก่แต่ยังเลี้ยงไก่ชนไม่ดูเล่นจะทําให้มีเชื้อผูกพัน์และทําให้ภาพในอดีตเคยชนไก่นํามาใช้ห็นเป็นกรรมนิมิตก่อนตายจะทำให้ใจเศร้มองต้องไปเกิดเป็นไก่ชน ทางที่ดีปล่อยมันไปจะไปเลี้ยงเลย่อย่าเอาไปปล่อยวัดนะเอาไปโน่นครมปรสุสัตว์นั่นแหละลูกและสามีเคยเป็นสามีภรรยากันในอดีตจึงปิ้งกันนันทีที่เจอจบตากันบนเวทีมวยการผสมพันธ์สัตว์ขายโดยเฉพาะพัพนธ์มานั้นเป็นการพรากแม่ลูกกันจะทำให้ เรามีเหตุไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรือห่างครอบครัวตั้งแต่เด็กต้องอยู่ในวงจรการพนันมา้าและวงจรของคนพานที่ชอบการแข่งมา้าจะแก้ไขต้องทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้มากๆแล้วที่ส่งสวนใอ้สัตว์เหล่านั้นบ่อยๆนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหาย ลูกสาวสองคนถูกเจ้าของที่เอาร้านกาแฟาคืนทั้งๆท,ที่ทำถูกต้องทุกอย่างและลงทุนไปแล้วเจ็ดแสนเพราะบ,บุปกรรมเวลากโกรธเนชอบทวงของคืนลูกทำตามกติกาสังคมกับคนผ่าลก็ไม่ได้เป็นการผิดหลักทำอะไรแต่ตอนนี้ให้แผ่เมตตาและพูดดีๆกับเขาไปก่อนใ,ใช้การเจราจาที่ประกอบไปด้วยปัญญาจ้าทำอะไรผลก็ค่อยใช้ กติกาสังคมกันแม่เคยทำทานในอดีตแล้วทิฏฐานว่าขอให้มือขึ้นในเวลาเล่นการพน,นันใครๆก็สู้ไม่ได้คือหวังรวยทางลัดกับกึ่งบนบานว่าถ้าถูกจะเอาเงินไปทำบุญดังนั้นชาตินี้จึงทำให้ตั้งตัวได้เพราะการพน,นันตัวลูกเองก็มีเชื่อเหมือนแม่ของลูกจึงทำให้ต้องมาอยู่ในวงจรการพน,นัน เช่นพนันมวยพนันม้าเป็นต้นตอนแม่สกิดลูกตอนอยู่ในท้องลูกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ช่วยให้แม่รวยแต่ไ่ส่วนเสริมนิดหน่อยเท่านั้นแหละเพราะว่าลูกก็มีเชื้อนะแม่ใจนักเลงไม่กลัวโจรปล้นบ้านและโจรก็ไม่ปล้นบ้าน ราะในอดีตแม่เป็นผู้ชายมีนิสัยนักเลงและเป็นเซียมนนัน,นต่างๆนิสัยนี้ติดตัวมาเลยไม่กลัวโจรอีกทั้งไม่มีวิบากกรรมทางนี้โจรแม่มาบ้านแล้วก็ไม่มีอารมณ์ปล้นแม่ตายแล้วเป็นภูมิทวาอยู่ที่บ้านได้รับบุญที่วัทิศไปให้ทําให้มีสภาพดีขึ้นพ่อก็เช่นเดียวกันตายแล้วก็เป็นภูมิทวาอยู่ที่บ้านเด่ยกันนั่นแหละ ได้รับบุญ่ทวทิติไปให้ทำให้มีสภาพดีขึ้นบ้านสองหลังมีกายเรียกของพ่อแม่จึงเป็นภูมิทวาวนเวียนอยู่แถวนั้นท่านมีอารมณ์สนุกอยากทักทายผู้คนแถวนั้นจึงมานั่งให้เห็นและก็ะทำเสียงให้ได้ยนินคุณตาตายแล้วนะ่ะเป็นเทพบุตรสุดหล่อไปอยู่ชั้นนิมานารดี สุนัญญายเป็นเทพธิดาเกิดในวิมานร่วมกันกับคุณตาเป็นภรรยาเหมือนตอนเป็นมนุษย์เพราะทำบุญร่วมกันแล่าติฐานจิตเขาไปเป็นสามีภรรยากันบนสวรรค์อีกพ่อสามีกับแม่สามีก็เป็นเทพประบุทเทพธิดาอยู่ร่วมกันในวิมานทองเดียวกันของชั้นดาวดึงเพราะทำบุญร่วมกันแล่าติฐานขอให้ได้อยู่ร่วมกันบนสวรรค์ทุกท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้หมด ยงมีทิพยะสมบัติเพิ่มขึ้นจากเดิมลูกสาวคนที่สองเคยเป็นทหารนักครบของพระราชาองค์ที่ออกบวชเมื่อพุทธันดรที่แล้วมีนิสัยเจ้าชู้แต่ภายหลังก็ออกบวชตามพระราชาจนหมดอายุขไขเป็นพระชอบเทศเป็นพระนักเทศชอบชวนคนทำความดีไม่คอยชอบนั่งธรรมะ แต่ก็ยังดีได้ดวงสว่างพอประคองตัวรอบไปดูสิทธิบุรีได้แต่ก็ยังไม่พ้นกรรมเจ้าชู้โดยุญที่เป็นกระเลมิมรแห่กระยาโยมจึงทําให้เข้าวัดมาสร้างบรมีกับหมู่คณะได้สะดวกแถมได้รับคําอวยพรจากหมู่ญาติและทุกคนที่บานเสรกรรมบารธิบาตและเคยบีบคอข้าศึกทรมานข้าศึกด้วยวิธีการต่างๆเช่นทุบซ้อม บีบคอเข้นข่าวทำให้ชาตินิทานข้าไม่ค่อยจะได้ต้องไอแค็กแคกเหมือนถูกบีบอยู่เคยเอาข้าสึกไปฝังโผลแต่หัวระทรมานจึงต้องมาถูกฝังทรายเพราะบุญที่เคยบวชอุ้มเอาไว้จึงทำให้รอดปลอดภัยมาได้ทุกครั้งจะแก้ไขให้หนั่งสมาธิเยอะๆไอ้ก็ถึงพระธรรมกายอย่ามัวแต่ขี้โม่ และสร้างบุญทุกบุญให้เต็มที่จะพ้นกรรมเหล่านี้ได้ชาติยังเป็ชาติสุดท้ายสำหรับวิบากกรรมดังกล่าวให้อดทนเอา้าประจีกรรมยิงทำให้นางลูกสาวคนที่สอง <c oughs> เป็นฝ้าก็ได้ดีตตามไปตทหารมักชอบพูดให้เขาเสียนหน้าคัดคอคัดค้านในที่ประชุมคัดค้านไม่มีปัญหาแต่เป็วิธีคัดค้านทําให้เขาเสียนหน้าน่คัดคอเขาท้าบุคคลที่เสนอความเห็นรู้สึกเสียนหน้า ให้พูดแต่ปิยาวาจาอย่าให้คำพูดเราไปกระทบใครและมันออรับบุญทำความสะอาดสืบสารมัฒนธรรมคุณยาจารย์หนักก็จะเป็นเบาจ้าลูกสาวคนที่สอนกับเพื่อนสนิทอีกสองคนรวมทั้งหัวหน้าชันเมื่อพุทธนอนที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นทาหารนัก,กรบของพระราชาองค์ที่ออกบวชไ้รู้จักคุ้นเคยกันมาจนก,กระทั่งมาบวชก็ยิ่งคุ้นเคยก็ยิ่งขึ้น ทั้งสี่คนได้มาเป็นนักเทศชวนคนทำความดีแต่หนึ่งในสีนั้นเป็นทหารมหาดเล็กของพระราชาองค์ที่ออกบวชคอยรับใช้ต,ต่างๆไม่คอยจะได้ออกไปทำการลบและก็บบวชช้ากับเพื่อนผมว่า่จะชู้ปากหวานสาวๆติดกันตรึมกว่าจะลับาบางอ่อนมาห่มจิวรได้ก็ใช้เวลานานแต่ถึงอย่างไรก็บบวชต,ตลอดชีวิต ลู้แล้วครอบครัวเคยสร้างบารมีแบบกองสุเบียงกับหมู่คณะมาบางคนสร้างบารมีตามอารมณ์ไม่ต่อเนื่องนักดังนั้นชาตินี้ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่อย่าขาดเลยสักบุญและติฐานจิตตามเต็มไปด้วยสิบรีวงบุญวิเศษอย่าได้พลัดกันเลยจ้า